สวัสดีครับพ่อเทพสวัสดีครับแม่สำลีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเทพสวัสดีค่ะ
แม่การครับ
สวัสดี
จ้า
สวัสดีคร
ค่ะคุณแม่สำ
สวัสดีค่
ับคุณแม่ครับผม
ลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีจ้า
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันละครับผมท่านผู้ชมเนาะสามท่านนี่ครับ
แม่การสวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายได้นี่
ผมสุดท้าย
พ่อเทพสิจัดการเองครับ เอฟ ซี
อืม
นี่งวดนี้ครับวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเป็นเลขสูตรได้ครับคุณพ่อคุณพ่อเทพครับ
เพิ่นมาให้พ่อจับให้พ่อก็สิจับตัวนี้
เลขจับคู่เนาะครับเนาะ
จับคู่พ่อก็สิจับเจ็ดเก้า
อืม เดี๋ยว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 ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำหน่อยครับให้ให้คุณพ่ออันเอาเขียนเลยเอาตัวนี้วงกลมไว้ครับเอาจับสิจับสองตัวก่อนหรือจับสามตัวครับคุณพ่อ
พอจับตัวสองตัวพอบ่จับสามตัวพอบ่
โอ้สิ
จับแต่สองตัว
จับ
ซับสองตัว
พอมักตัวใดก็จับให้เพิ่นแหน่
สองตัวราง อ่ะครับวงกลมเลยครับคุณพ่อ
วงเลยนะวงตัวตัวมากกันวงเลย
วงตัวมัก
วงตัวมากสองตัววงไปเลย
เขียนลงใต้ก็ได้ค่ะ
เห็นตั้งแต่เลย
บ่ต้องบ่ต้องให้วงเลยครับวงเลย
แม่น อ๋อวงเอา
วงเลย
งงเลยเนาะ
วงเลย
เออวงเลยนั่นแหละ
โอ้พอมักเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ด
เอาเจ็ดเก้า
มาเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจักหางคุณพ่อมักจักหาง
วันนี้ก็เก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่นั่นนี่
โอ้โอ้ก็ขีดลงไปซะ
อืมเอาวงกลมเลขศูนย์วงกลมเลขศูนย์
มันกลมเลขศูนย์นี่
เออ
ครับผม
เออต้องก็ขีดลงไปใส่กันนั่น
เออ
ขีดไปใส่เลขเก้า
อืม เออนั่นมาคนละอย่างก็แม่เห็นบ่
ครับ นั่น มักมักจังซี่
เออ
แม่
มักเก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์
มัก
อืม
มาเก้าเจ็ดก็เก้าศูนย์
เออพอ
มักเลขเก้ามักเลขเจ็ดมักเลขศูนย์เป็นเลขสามตัวเลยนะครับ
แม่นนั่นล่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์
ว่าว่าเอาเลขสองตัวเลยสามตัวเลยเนาะครับคุณแม่เนาะเอา
เพิ่นเพิ่นบัดนี้เพิ่นบัดนี้เพิ่นเอาเพิ่นหาเพิ่นจะได้เลขสองตัวเพิ่นเอาเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เออเพิ่นจะเอาเองเพิ่นเออ
ครับโอ
เจ็ด้ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้
เจ็ดศูนย์
เออ
เนาะค่ะเนาะ
ศูนย์เจ็ดก็ได้จังซี่
ตัดหน้าตัดหลังก็แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ
อืม
สิตัด
เอาแนวนี้ละ
ค่ะ
นี่แหละว่าคนว่าสูตรใหม่เด้อนี่เด้อแม่กำลังเริ่มเฮ็ดงวดแรกแม่น
ชุดใหม่บ่ครับนี่
ค่ะ
อันกำลังตัวนี้งวดแรกบ่ครับนี่
แม่น
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้คำนวณ
โอ้เป็นงวดแรก
อืม
งวดแรกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ตั้งแต่
เป็นสูตรแรก
แม่ลองเฮ็ดเบิ่งแม่เฮ็ดไปเฮ็ดมาแม่ว่าเบิ่งก็น่ากูสิลองเฮ็ดเอาเองเบิ่งแม่ว่า
ค่ะ
ครับ
คือมันจะเรียกสูตรเพิ่นแท้แม่ว่า
อันนี้
ค่ะ
มันนี่แต่หาซีซีมามันหมดมันหลุดตอนเก้าศูนย์นั่นหน่อย
ครับอันนี้
หกเก้าศูนย์น่ะมันหลุดแล้วลูก
ครับคุณแม่
ค่ะ
อันนี้เลขสูตรตัวนี้แล้วแต่ดวงไผดวงมันสิจับได้แม่นบ่ครับ
แม่นแล้วแต่
โอ้
อ๋อ
มัก
แล้วแต่สิมักแล้วแต่สิหมุนเอาเอง
คุณแม่ตั้งเลขขึ้นมาแล้วว่าเลขตัวนี้มันเป็นจังซี่มาจังซี่
สูตรนี้มันมีเท่านี้
ค่ะ
ครับเป็นสูตรนี้
เป็นสูตร
แม่น
สูตรหยังครับนี่เขาเอิ้นสูตรหยังครับ
ทำนี่
แม่ก็บ่ได้ตั้งสูตร
บ่ได้ตั้งชื่อคือกัน
แม่น
ค่ะ
สูตรจับเงินล้านที่เก่าเนาะครับเนาะ
แม่บ่ฮู้แม่กำลังเฮ็ด
<laughs> ต้นตัวครับ บ่ครับ
ค่ะ
งวดแรกเลยนี่
เอา
ค่ะ
อืม
งวดแรกแหกมานเนาะค่ะเนาะ
คุณแม่หนูการบาทนี่ ให้ให้คุณแม่หนูการจับนำได้ครับนี่
งวดแรกแหกมานงวดแรกแหกมาน
ว่า คุณแม่หนูการสิจับตัวไหนไปฝากเอฟ
ยายมักตัวใด
ซี
โอ้ยกันจับละมาเก่าอย่างเดียว
นั่นเห็นบ่
เลขเก้า
เก้า
ใช่
โอ
มักเก้าอย่างเดีย
เฮามาเก่า
้
ว
เออเฮามาเก่าเฮามาเก่ายังวะ
พ่อเก่าอย่างเดียว อ่า
ค่ะ
ครับสิเก้า
แต่
แล้วแต่
หยังน้
เฮาจับ
สิหมุนเอา
อบาท
บ่เป็นนั่นละเออแม่ถ้า
เองเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ยายมาเก่า
มักเก้า
อืม
มักอยู่เก่านะ
ค่ะ
ครับ ตรงกันกับคุณพ่อเทพเลย
เก้า
อืม
ครับ
เพราะว่า
มักเก้า
มาเก้า
คน วิ่งเขาก็วิ่งเก้าเขาว่าเนาะคันเป็น
ค่ะ
โอ้โอ้วิ่งเก้าบนหรือล่างล่ะครับคุณแม่
คนว่า บนนั่นแหล้ว
บนเลยครับนั่น
อ่าน
เห็นบ่แล้ว
วิ่งเก้าบนค่ะวิ่ง
ยาก็ยังว่ามักเก่า
อืม
เก้าบน
คือกัน
ครับ
บ่แม่นจังใดก็สร้างแล้วลูกหลาให้เพิ่นแล้วแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิว่า
เอา
ปัญหาเพิ่นมี
ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ครับ
โชคเพิ่นก็สิจับถือสามโต
เพิ่นจับเอาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังซี่แม่น้อย
ครับ
เออ
คุณแม่สำลีเป็นเจ้าของสูตรนี่
แม่น
คุณแม่ต้องจับให้ เอฟซี
จับอยู่ลูกหลาจับอยู่แต่ว่า
เด้ ตัวไหนล่ะ
แม่นสิว่าจังซี่แล้วนี่
ตัวนี้สามตัวเลยนี่
แม่น
โอ้เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
แปด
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 ศูนย์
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 แต่ว่าคันแม่เน้นนั่นแม่สิเน้นเก้าเก้าศูนย์ได้เก้าได้เจ็ดเก้าศูนย์ได้เพราะว่าแปดนี่แม่เฮ็ดเบิ่งแล้วมันเป็นเลขดับแต่ว่าแม่ก็สิบอกเพิ่นเบิ่งอยู่ดอก
อืม มันไม่ได้ตัวนี้ เอากับกันไว้ทั้งสองอย่าง
ค่ะ
แม่น
ทั้งเจ็ดแปดศูนย์ทั้งเจ็ดเก้าศูนย์เนาะ
ครับ
นี่
แม่น
ค่ะเนาะ
แหละนี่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 
นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
อ้าว
แม่นค่ะ
เอฟ ซี เห็น
เก้าเจ็ดศูนย์เลยนะคะเนาะ
ตกลงกันแล้ว ทั้งสามเสียงแล้ว
ก็ซ้ำนี่ล่ะแม่น
โชคดีโชคดี
ค่ะ
ตก
เออ
โชคดีโชคดีบ่
ตกลงกันแล้วครับว่าได้มานี่ความคิดเห็นตรงกันเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่น
ค่ะ
ก็เอาตัวนี้
เออ
บาทนี้สิให้ เอฟ ซี เบิ่งครับไปแคปหน้าจอซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับบาทนี้ครับคุณแม่
บ่มีแล้วลูกหลานก็ซ้ำนั่นแหละ
ปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว
แม่น
ครับอ้าว
ก็มันออกมาจังซี่ล่ะ
คุณแม่เจ้าของสูตรครับ
ก็แล้วแต่เพิ่นโอ้ตัวนี้สิจับเอาตัวนี้ก็แล้วแต่เพิ่นจังซี่แหม
ผู้เพิ่นบ่แพงตัวเลขครับผมครับผม
ค่ะ
แล้วแต่มักลูกหลา
ครับ
ค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับคุณแม่สำลีครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่สำลีขอบคุณค่ะคุณพ่อเทพ
คุณพ่อเทพคุณแม่นุก คุณแม่การครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะ คุณแม่การ
ไปเบิ่งตัวเลขครับ
มันละอยู่ไกลๆกันนึงมันละมาหากันคราวเดียว
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยครับครับรถมาข้าวเดียวครับบ่ยาก
เฮ้ ยไกลๆนึงเนาะ
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกันครับพ่อเทพครับ เอฟ ซี เนาะพ่อเทพเลขจับคู่ครับ จับคู่ให้ครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับกลับกันนำจังหน่อยครับแล้วก็เลขศูนย์ครับ เอฟ ซี หรือว่าเจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ครับ แม่การเพิ่นก็มักเลขเก้าคือกันครับ เอฟ ซี นี่ล่ะครับเป็นเลขจับคู่จับเป็น week แรกงวดแรกแหกหมานครับ วันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับคันถ้า เอฟ ซี มักตัวใดก็โยงใส่กันเอาครับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็น เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด ก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ชอบเนาะครับเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งเนี่ยหามาฝากเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับมื้อนี้มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีเด้อครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ